พี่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 เขาเล่นหน้าดีนะ
พี่แอนอะ
เออแต่คู่เขาไม่ดี เขาไม่เล่นหลังเลยไม่ค่อยเล่นหลังเลยเฮ้ยเหนื่อยมากมึงเหนื่อยมากมึงอยู่ตรงนี้มึงต้องมารับลูกตรง ตรงตรงหลังเขาด้วยมึงเข้าใจป่ะ แต่เขาเล่นหน้าดีมากเลย
เขาหน้าไว
ใช่เจ๊คนหนึ่ง แต่ได้อยู่นะมึงอ่านเกมเขาได้แล้วนะ จริงๆวันนี้เป็นไปได้ดีนะเพื่อนนะเพื่อนว่าดีไหม
อืม อืม
เออ เนี่ยเสร็จแล้ว ผมก็เปลี่ยนทีมเสียเองเลย ไม่ได้อยู่ว่าเราได้อยู่อ่ะ มึงถ้าวุฒ ขยับขยับอย่างเงี้ยเราจะอยู่หน้ากันอ่ะอย่างเงี้ยเพื่อนผมพอมึงขยับลงมาหลังมึงจะกลับขยับขึ้นข้างหน้าแทนมึง แต่ถ้าเป็นลูกคอสนะมึงถอยหลังมารับข้างหลังอ่ะ นี่ไงเขาดักหน้าดีมากเลยเฮีย ใช่ใช่ใช่จริงๆไม่มีใครไปยืนตรงนั้นนะ ไม่มีใครยืนแต่ว่า อีกแล้วอีกอีกแหละเพื่อนถ้าคุณอ่านเกมออกนะพี่ณรงค์โยนมันนี้ใช่ป่ะเขาตีเขาทิ้งหลังไว้ถ้าเขาทิ้งถึงถึงถึงนะ ผมว่าพี่ณรงค์เนี่ยจัดว่าอยู่ในมือมือประมาณพวกไอ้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 ท็อปได้ปะ ได้ปะ
ก่อน
กูรู้ตำแหน่งเว้ย รู้ว่า ไม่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  ไม่หวือหวาไม่หวือหวาตีไม่หวือหวาตีธรรมดาเลยแหละ แต่เขาทิศทางก็ดี แต่สู้เพื่อนกูไม่ได้เพื่อนกูทั้งดุเดือดทั้ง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 ดุดัน
โอ้ย
จริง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 ใช้ได้แต่ว่าเวลามึงกดมันก็กดเยอะไปนิดนึง มันจะติดเน็ตส่วนมากต้องต้องเรา แต่มึงตีลูกสูงๆดีนะ มึงตีลูกสูงๆตี over ตีลูก overhead ดีนะ กูพูดตรง แต่มึงจะตีลูกต่ำไปหน่อยมึงจะชอบติดเน็ตมึงเคยคิดมึงเคยสังเกตป่ะ ลูกที่อยู่อยู่สูงๆอ่ะ มึงตีดีมึงตีดี กดดีด้วยแรงด้วย เนี่ย โอ้ยผมน่าเสียเลยเพื่อน น้ำหนักไม่ได้
ปั๊มปั๊ม
เยอะเยอะน้ำหนักไม่ได้ไม่ได้ต้องสองเจนี่ใช้ได้ มึงก็ต้องไม่ฝึกน้ำหนักอ่ะพูดจริงๆนะเว้ยถูกว่าถูกนะมันมันมันเสียเห็นเสียหลายครั้งนะไอ้ลูกไอ้ลูกอย่างเงี้ยป๊อปแป๊ะแป๊ะแป๊ะแล้วก็
ใช่ ใช่
ตายเองอ่ะ คิดจะเล่นลูกนี้นะมึงมึงต้องเล่นให้ถึงนะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะเพื่อนนี่ก็ต้องเล่นก็โยนโยนไปเลยกูอยากเล่นใจจะขาดกูกลัวมันไม่ถึง กูก็ต้องหวดปวดไปก่อน แล้วเวลาไอ้นี่ไอ้นี่เขาแบบเขาซ้อมอยู่บ้านนะเขาซ้อมยังไงเขาจะไปวางไว้ตำแหน่งแล้วก็จะหยอดหยอดหยอดใช่ไหมภรรยา
ไม่
แล้วซ้อมเล่นอะไรกัน
อ๋อเวลาซ้อมซ้อมซ้อมมีด่ากันในในบ้าน
อ๋อตีไปตีมาระยะใกล้ๆกันเนี่ยนะ
เออด่ากันในบ้านเขาแม่นกว่าเราเยอะเขาตีแม่นกว่าเราเยอะ
คือคือคือไม่ไม่ค่อยพลาดอ่ะไม่ค่อยว่าว
เออเออใช่
โอ้ยเสียเองเหรอเฮ้ยเสียเองเสียเองเสียดายว่ะเสียดายจริง
เจ๋งเจ๋งชอบด่าด่าด่า
ไม่ตาถ้าสายตาดีก็ไม่
เออ
มาที่ตามองไม่ทัน
ตีตีหลังไม่ไหวก็หลังหลัง
อ้าวตายแล้วตายแล้ว นิดเดียวเอง แล้วแพ้ลูกเราแพ้ทีม เท่าไหร่ทีมแพ้ห่างเยอะ
ทีนี้เหรอ
ไม่รู้คุณไม่ได้นับ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะใช่ไหมเออ ตั้งใจเล่นก็ดี เล่นแบบคิดว่าเล่นเหมือนที่ดูเอาทิศทาง
ของมึงก็มึงก็รอจังหวะแต่ละวันลูกอะความเร็วเหมือนกันตีหายที่เละเละ
เรียนมาก
พอพอ
ลูกลูก
พอถ้าเจออย่างเงี้ยนะถ้าถ้าเจอพี่แอนนะพี่แอนโคตรไวพี่แอน พี่แอนเห็นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ
เออ
เห็นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่กินเขาไม่ได้ลูกแบบนี้
เออเห็นไหม
มีสังเกตนะ
แล้วแล้วเขาแล้วเขาจะอ่านเกมพอพอมาปุ๊บเนียนเด็กเด็กที่เลยแยกรอ
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตเขาเขาไปยืนแอบตรงไหน
เออ เออเนี่ย
ทั้งที่ทีมทีมนี้เขาไม่ได้เหนือนะ
น่า
ลูกลงพื้นลูกลงพื้น นะ เฮ้ยจริงๆทีมพี่แอนกับผมเองเนี่ยไม่ได้เหนือกว่าอันนี้นะ
อืม
ไม่ไม่ได้เหนือกว่าแต่ว่า เขาอ่านเกมดี
เมื่อกี้ไปซ้อมนี่ตบโป๊ะปะโป๊ะปะ
ต้องสังเกตการขยับของ เจ๊แอน เวลาเขาเขาเขาดูเกมมันเขาขยับยังไงขยับ อืม สวยคิดถึงสวยแล้วสวยสวยสวย ดูเจ๊สวยแล้ว เจ๊ไม่ค่อยได้ถูกจังหวะมากเลย เนี่ยเออว่ายืนไม่ถูกจังหวะทุกทีเลยว่ะ สังเกตง่ายๆ อุ้ย ไม้แป๊บนึงอ่ะตอนเตะแค่นี้ไม่มีอะไรนะอืมกูเคยเจอ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะยืนแป๊บนึงไม้มันบิดปิ๊กปิ๊กเหี้ย
มันล้าวแล้ว
คือคือมันล้าวแล้วแต่ว่ามันยังไม่ขาดกันเลยมันจะเจอเอ็นที่ขึงตึงๆเอาไว้เนี่ย
อืม
บิดงงเลยอ่ะ
อืม
ก็อาทิตย์กูถ่ายรูปในในเฟซบุ๊กอ่ะกูไปแท็กกับเพื่อนกูบอกได้จิ๋มประมาณนี้แหละไม่ก็ไม่ได้แรงนะ เออกูงงมากเลยเหี้ยกูยืนยืนอยู่เฉยแม่งเจ๊ดังเพี้ยเพี้ยอะไรสักอย่างอ่ะเออ
เฮ้ยมา
แต่ว่ามันถูกจังหวะ กูสังเกตนะ จังหวะ มึงจะไปหยอดเขา
เออ
ไปหยอดเขามึงไม่รู้เลยเมื่อมึงตีอ่ะมึงตีไปที่ลูกชัวร์แบบมาย้อยๆตรงกลางเขาจะไปโผล่ไปทางไหนเขาจะยืนอยู่ถูกจังหวะมากเลย
เออ
เนี่ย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  โอ้โหมือนี่ใช้ได้เลยว่ะเฮีย เจ๋งอ่ะ ใครถึงก็ใช้ได้แล้วเขาเก่งเก่งแล้วเนียนเลยรู้เขาเขาเข้าขากันทั้งคู่เลยนะเขาเล่นเขาคู่กันบ่อยด้วย สวยว่ะสุดยอดเลยเอาไปเรียนรู้